เสียงจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ ไม่รู้จักว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกดอกจิกหรือว่า ถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้นะคะ เป็นจิกนะคะ ต้น ถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้นะคะ เป็นจิกนะคะ ต้นและลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดนะ เสียงจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ ต้นดอกจิกหรือว่าสร้อยระยะมาให้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนอนเล่นนะ ก็จะเย็นสบาย ได้เหมือนกันนะคะ ใบก็หนาด้วยเนาะ ก็ ให้รู้จักว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกดอกจิกหรือว่าต้นดอกจิกหรือว่าสร้อยระยะมาให้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็นนะคะ เป็นใบ เป็นไม้ประดับสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อคืนก็ไปเห็นมาดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นดอกจิกนะคะเพื่อนๆ ดอกจิกค่ะ หรือว่า สร้อยระยะเห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> ดอกจะบานเนาะ ก็เมื่อวานน้องอภิวิทย์มาจับดูนะคะ ก็ทีแรกเราก็ไม่รู้จักเนาะ เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็นนะคะ เป็นใบ เป็นไม้ประดับสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อคืนก็ไปเห็นมา เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็น ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เล็กก็มี นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ อาจจะปลูกไว้แบบ ดูแลไม่ค่อยสวยนะ ไม่เหมือน สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เล็กก็ได้ออกมาเดินเที่ยวเนาะ เดินเที่ยวได้มาเห็นให้รู้จักว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกดอกจิกหรือว่าจิก หรือว่า สร้อยระยะนะคะ ชื่อใหม่ของเขาเนาะ เนี่ยลำต้นเนี่ยค่ะ นอนเล่นนะ ก็จะเย็นสบาย ได้เหมือนกันนะคะ ใบก็หนาด้วยเนาะ ก็ เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็น เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็น เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็น <laughs> ดอกจะบานเนาะ ก็เมื่อวานน้องอภิวิทย์มาจับดูนะคะ ก็ทีแรกเราก็ไม่รู้จักเนาะ เห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> เช้านี้ก็ มีต้นไม้สวยๆมาให้รับชมกันนะคะและลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิด ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เล็กก็มี ให้รู้จักว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกดอกจิกหรือว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ อาจจะปลูกไว้แบบ ดูแลไม่ค่อยสวยนะ ไม่เหมือน ถ่ายรูปดอกไม้ต้นไม้นะคะ เป็นจิกนะคะ ต้นนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ อาจจะปลูกไว้แบบ ดูแลไม่ค่อยสวยนะ ไม่เหมือน สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เล็กก็ได้ออกมาเดินเที่ยวเนาะ เดินเที่ยวได้มาเห็นถึง <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ให้ความร่มเย็นเราได้เนาะ อันนี้ก็ถ้ามันในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ อาจจะปลูกไว้แบบ ดูแลไม่ค่อยสวยนะ ไม่เหมือน เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอก มันจะเป็นให้รู้จักว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกดอกจิกหรือว่านอนเล่นนะ ก็จะเย็นสบาย ได้เหมือนกันนะคะ ใบก็หนาด้วยเนาะ ก็ นะคะ เป็นใบ เป็นไม้ประดับสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อคืนก็ไปเห็นมาในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดนะ เสียงจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดเห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> เช้านี้ก็ มีต้นไม้สวยๆมาให้รับชมกันนะคะ ต้นดอกจิกหรือว่าสร้อยระยะมาให้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิด <laughs> ดอกจะบานเนาะ ก็เมื่อวานน้องอภิวิทย์มาจับดูนะคะ ก็ทีแรกเราก็ไม่รู้จักเนาะ ต้นดอกจิกหรือว่าสร้อยระยะมาให้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ปั๊มเนาะ ปั๊มก็จะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีดอกให้ออกให้เห็นนะ ออกดอกให้ เรียกว่า นิยมน่าจะเอาไปปลูกนะคะ สวยสวยจริง เวลาเขาออกดอกอ่ะ มันจะเป็นในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดหนึ่ง <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ให้ความร่มเย็นเราได้เนาะ อันนี้ก็ถ้ามันขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เล็กก็มี ห้อยยาวลงมาเลยเนาะ ห้อยยาวระยะลงมาสวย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  อันนี้ถ่ายคลิปข้างถนนเห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> เห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> ในลำต้นของเขาเนาะ เนี่ยแสดงว่าเขาก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ปลูกมานานแล้ว แต่ว่าขาดการดูแลนิดเห็นกันนะคะ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่บานนะคะ ถ้าบานมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้ยร่วง <laughs> ที่ปั๊มเนาะ ปั๊มก็จะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีดอกให้ออกให้เห็นนะ ออกดอกให้นอนเล่นนะ ก็จะเย็นสบาย ได้เหมือนกันนะคะใบก็หนาด้วยเนาะ ก็ นะเสียงจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาไม่ได้ อาจจะปลูกไว้แบบ ดูแลไม่ค่อยสวยนะไม่เหมือนเสียงจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ก็บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะดอก สร้อยระยะนะคะ